แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้า ละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล
เอาให้พรลูกด้วยนะ
เมื่อเล็กจนโตแม่ถนอม แม่พายความย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตและจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ใดนะเพราะค่าน้ำนม ครวญคิดพินิจให้ด
เอาทุกคนร้องได้ร้องเชิญนั่งก่อนคุณแม่นั่งก่อนนั่งก่อน
ี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม
ใครร้องได้ร้อง
โอ้ว่าแม่จ๋าลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมครวญชวนให้ลูกฝัน
คือนั่งร้องไห้เลย
แต่เมื่อล้นเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน บัวเรียนเพราะเพียรจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นเพราะคุณแม่เอ๋ย หนูรักแม่ค่ะเราก็แทนลูกทุกๆคนค่ะเรารักแม่